สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำนะคะแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Planner ห้าดี ค่ะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Planner ห้าดี ตัวนี้นะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการออกแบบที่อยู่อาศัยนะคะ ทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้นักเรียนสามารถดาวน์โหลดนะคะ ลงในโทรศัพท์มือถือได้เลย ได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะคะ หน้าตาของไอคอนจะเป็นลักษณะสีเขียว แล้วก็มีคำว่า ห้าดี อยู่ตรงกลางนะคะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันเลยค่ะ ครูแนะนำนะคะให้นักเรียนทำการสมัครเข้าใช้ในตัวแอปพลิเคชันนี้ก่อน วิธีการสมัครให้นักเรียนไปที่รูปคนนะคะ ที่อยู่ทางซ้ายมือด้านบนนะคะ หนูคลิกเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้พอมันขึ้นแบบนี้มาให้นักเรียนเลือกตรงคำว่าเปลี่ยนผู้ใช้นะคะ จากนั้นให้คลิกสมัครสมาชิกด้วยอีเมล หรือถ้าใครไม่สะดวกจะใช้อีเมล ให้สมัครด้วย Facebook ก็ได้นะคะ G Gmail ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ทำไมถึงต้องสมัครเอาไว้ เพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้บนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะ sync กันได้ระหว่างโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ สมมุติว่าวันนี้นักเรียนทำในโทรศัพท์ เกิดว่าไปที่โรงเรียนนักเรียนอยากจะไปทำต่อในคอมพิวเตอร์ เพียงแค่นักเรียนใส่อีเมลตัวนี้เข้าไปหรือใส่ล็อกอินด้วยระบบ Facebook เข้าไปนะคะ งานที่หนูเคยสร้างในโทรศัพท์ มันก็จะไปปรากฏขึ้นในคอมพิวเตอร์ งานที่หนูเคยสร้างในคอมพิวเตอร์ก็จะมาปรากฏเหมือนกับมันอัปเดตมันเชื่อมต่อกันในโทรศัพท์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องทำการลงทะเบียนเข้าใช้หรือสมัครสมาชิกก่อนนะคะ อย่างของครูครูขอใช้เป็น Facebook แล้วกันนะคะ ก็คลิกดำเนินการต่อไปเลยอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ เรียบร้อยนะคะ เรามาเช็คดูอีกทีหนึ่งมันขึ้นไหม ถ้าขึ้นแล้วโอเคเราได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นหนูจะปรากฏหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ตัวนี้เรายังไม่ได้สร้างชิ้นงาน ทำอย่างไรเราจะไปสร้างชิ้นงานยังไง ให้นักเรียนไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ นี่ไปที่เครื่องหมายบวก เมื่อไปเครื่องหมายบวกปั๊บ มันจะวิ่งมาที่หน้าแบบนี้ให้ ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ มันสามารถมองได้สองมุมมอง มุมมองแรกคือมุมมองแบบสองมิติ สองมิตินี่แบบนี้เลยที่เราเห็น มันมองได้แค่ด้านเดียว แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือสามมิติ สามมิติก็คือสามารถมองได้เห็นไหมคะ มันจะเป็นบล็อกแบบเสมือนจริงเลย จะเป็นบล็อกแบบเสมือนจริงเลยนะคะสามมิติ แล้วแต่มุมมองที่หนูสะดวกจะมองนะคะ สามารถเลือกได้สองแบบเลยนะคะ แต่ครูแนะนำว่าเวลาที่เราออกแบบ เบื้องต้นเริ่มต้นให้เรามองเป็นสองมิติก่อนเนาะอ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของเครื่องมือนะคะ หรือว่าตัวบล็อกที่เขามีมาให้เราทางมุมนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวครูดึงให้มาดู มุมนี้เขาจะมีพวกเขาเรียกว่าบล็อกหรือว่า item ต่างๆมาให้เรานะคะ เราก็สามารถที่จะดึงดึงดึงมาใส่ได้เลยเนาะมาไล่ดูก่อนอ่ะมีห้องมีบล็อกห้องให้เราเราแค่ดึงไปใส่นะคะ จัดวางเฉยๆอ่ะโครงสร้างโครงสร้างมีอะไรมีประตูนะคะ มีซุ้มประตูมีทางกั้นมีบันไดเยอะแยะมากมาย ตัวนี้นักเรียนสามารถดึงมาใส่ดึงมาใส่ได้เลยนะคะอ่ะมีภายในก็มีภายนอกก็มีเฟอร์นิเจอร์ในสวนเก้าองเก้าอี้ตากดงตากแดดอะไรนี้มีหมดนะคะ อยู่ที่หนูจะออกแบบเนาะอ่ะคราวนี้มาดู เริ่มอันอันแรกก่อนเนาะ เราจะสร้างบ้านเราจะต้องวาดอะไรก่อน เราจะต้องวาดฐานก่อนใช่ไหม เบื้องต้นเขาจะมีฐานตัวนี้มาให้เราก่อนนะคะ อันแรกเลยมาให้เรา ทีนี้หนูสามารถที่จะไปเพิ่มเติมได้ ตอนนี้ครูจะให้หนูแบบออกแบบได้ตามแบบอัธยาศัยเลยนะคะ ว่าหนูอยากจะออกแบบแบบ บ้านหนูแบบไหนบ้านในฝันของหนูแบบจะอลังการเวอร์วังได้ขนาดไหนจัดมาเลยนะคะอ่ะทีนี้ครูขาหนูอยากเพิ่มห้องเพิ่มยังไงให้มาเลือกตรงห้องเลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกลองลองเลือกบล็อกมาบล็อกใดบล็อกหนึ่งมาปึ๊บ ปั๊บเห็นไหมคะหนูก็จัดวางเลย ปั๊บ เนี่ยจัดวางเลยว่าหนูอยากจะวางมุมไหนทิศทางไหนแล้วแต่เลยได้หมดเลยนะคะตัวนี้ อ่าได้หมดเลยตัวนี้ อ่าหนูก็แค่วางปุ๊บ คราวนี้เราลองมาดูซิลักษณะเป็นสามมิติ เห็นไหมมันก็จะเป็น บล็อกที่หนูเคยจัดวางไว้อะค่ะมันก็จะเป็นลักษณะสามมิติแบบนี้ ปั๊บปั๊บนี่นะคะแนะนำถ้าจะกลับไป เติมเพิ่มเติมให้ไปที่สองมิติมันจะง่ายขึ้นทีนี้อ่ะอ่ะอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวครูจะลองสามมิติให้ในส่วนของสามมิตินะคะเวลาที่หนูจะวางบล็อกห้องอ่ะเนี่ยวางบล็อกห้องตัวนี้เขาจะไม่อนุญาตให้เรามองเอ่อวางบล็อกห้องเวลาที่เราอยู่ในมุมมองสามมิติเห็นไหมเขาให้เราเปลี่ยนเป็นสองมิติก่อนเราต้องเปลี่ยนเป็นสองมิติเราถึงจะเพิ่มมุมมองของพวก เอ่อห้องเราได้นะคะ ปึ๊บ จัดวางไป เสร็จปั๊บพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ มาตกแต่งบ้างเราได้บล็อกห้องแล้วบล็อกนี้ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องนี้จะเป็นห้องครัวห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนี้จะเป็นห้องอะไรเราก็มาวางแผนดูจากนั้นเราก็มาใส่พวกหน้าต่างให้ อ่าพวกหน้าต่างพวกประตูให้เขาทีนี้ครูอยากให้หนูสังเกต ตัวที่เป็นกุญแจสีเขียวหมายความว่ายังไง ตัวที่เป็นกุญแจสีเขียวหมายความว่าเราจะต้องยังไงคะ เห็นไหม ทดลองใช้ฟรี สาม วันหรือสมัครสมาชิกนู่นนี่นั่นเสียเงินเพิ่มถูกไหมคะ ถ้าเสียเงินเพิ่มแบบนี้ใช้หรือไม่ใช้ ไม่ต้องใช้นะคะ ไม่ต้องใช้เราก็กดปิดไปเลย แต่ให้สังเกตดูนิดนึง ถ้ามันปรากฏขึ้นว่ามีรางวัลประจำวันให้รับไหมอ่ะ คลิกรับไปได้เลย เขาจะให้เราดูโฆษณา พอดูโฆษณาจบปุ๊บ มันจะปลดล็อกไอเทมให้เราอันใดอันหนึ่งให้เรานะคะ มันจะปลดล็อกให้เราเป็นแบบอันใดอันหนึ่งให้ มันก็จะทำให้เราใช้ไอเทมที่มันเคยล็อกอยู่ได้ฟรีนะคะ โดยการดูโฆษณา แต่ถ้าเกิดว่ามันให้เราเสียเงินไม่ต้องดึงมาใช้นะคะ อ่ะ อันนี้ครูจะลองใส่ประตูปึ๊บปั๊บ อ่ะ ก็ดึงมาวางปึ๊บ นี่ประตูใส่ไปแล้วนะ ต่อไป ซุ้มประตูซิ อ่ะ ประตูโค้ง ประตูโค้งมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวนะ ครูจะใส่ซุ้มประตูโค้งไว้ตรงนี้ หนูก็เอามาวางนะคะ วางตามบล็อกตรงนี้มันนะคะ เห็นไหม มันจะวางให้เลย ลองไปดูตรง สาม ดี ปั๊บ เห็นไหมคะ ง่ายไหม ง่ายมากเลย เราเกือบจะสร้างบ้านได้แล้วนะคะ บ้านสองชั้นก็สามารถทำได้นะ บ้านสองชั้นก็สามารถทำได้ หนูก็เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะ ต่อเติมเพิ่มเติมเห็นไหม บันไดมีให้ เสามีให้ รั้วมีให้ หลังคามีให้ ระเบียงก็มีให้นะคะ โต๊ะเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กห้องครัวห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย มีให้หมด ทีวงทีวี เพียงแค่หนูอ่ะดึงมาใส่เฉยๆนะคะ ดึงมาใส่เฉยๆ เตียงเตียงดงเตียงเด็กเตียงเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ หนูดึงมาใส่ได้เลยอ่ะ เห็นไหม อยากจะให้ห้องนอนมาอยู่ตรงไหน หนูก็ดึงบล็อกตรงนี้มาใส่ก่อน อยากจะให้ห้อง เอ่อ มีห้องน้ำ อ่ะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ใช่ไหม เก้าอี้สตูอะไรเงี้ย หนูก็ดึงมาใส่ได้ เห็นไหมคะ เราก็วาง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 ในไอตัวสองมิติก่อน เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปดู คือมันสลับไปสลับมาได้เห็นไหมคะ เนี่ย ตัวที่เราวางให้หนูออกแบบตัวนี้ล่ะค่ะ ไปแบบให้เวอร์วังอลังการวังเวอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาส่งครูเนาะ เนี่ยห้องครัวอยู่ตรงไหนก็เอาใส่ มอง เอ่อ ถ้าเป็นพวกไอเทมแบบ ไอเทมพวกโต๊ะพวกอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะจัดวางมันได้ในมุมมองสาม สามมิติก็ได้นะคะ นี่เป็นรูปสามมิติอย่างเงี้ย มันก็สามารถ สามารถวางได้ ยกเว้นห้องนะคะ บล็อกห้องอ่ะ มันจะต้องไปมองใน เอ่อ มุมของสองมิติเท่านั้นนะคะ อ่ะ อย่างนี้ เลิศ ทีนี้ครูขาทำไอ้ ทำ ทำเป็นสองชั้นทำยังไง บางคนอยากจะทำเป็นสองชั้น ถ้าทำเป็นสองชั้นนะคะ ให้หนูคลิกเลือกตัวบล็อกล่างสุดนะคะ ที่เป็นบล็อกสีขาวนะคะ เอามาวางอย่างนี้ วางแปะแปะมัน เดี๋ยวนะ วางปิดปิด วางวางให้มันปิดบล็อกด้านบนอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เหมือนกับเป็นตัวกั้นน่ะ เหมือนกับเป็นตัวกั้นนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะวางต่อบล็อกต่อไม่ได้ อ่า อย่างนี้เราก็จะมาวาง เป็นตัวกั้นให้มันนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราไปวางทีนี้หนูก็มาตกแต่งภายนอกให้ครูด้วยนะคะ ตกแต่งภายนอกเหมือนตัวอย่างที่ครูเปิดของพี่เขาให้เราดูนะคะ ทางดงทางเดิน อ่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อนเนาะ ทางเดิน ทางเดินก็เช่นกันนะ ทางเดินเขาให้มองเป็นแค่สองมิติเนาะ เดี๋ยวนะ ครูขอลบอันนี้ก่อน ทางเดินเห็นไหม หนูแค่เลือกมามันก็มาให้แล้ว ง่ายมากนะคะ ปึ๊บ แปะเรื่อยๆ อ่า แล้วก็ตกแต่งนะคะ ใส่รั้วใส่อะไรให้เรียบร้อย อ่า อันนี้ครูทำแบบรวดเร็วให้เราดูก่อนเนาะ ทีนี้หนูก็ลองไปทำดูนะคะ ยิ่งสวยขนาดไหนอลังการแค่ไหนนะคะ ยิ่งดีเลยเนาะ ทีนี้หนูจะทำยังไงต่อครูคะ พอหนูทำเสร็จแล้วหนูจะทำยังไงต่อดี อ่า ให้หนูนะคะ ครูอยากให้หนูนะ อัดวิดีโอ ถ้าเกิดว่าเราน่ะไปเลือกอัดวิดีโอ ที่เขามีมาให้ในโปรแกรมอะค่ะ เราจะต้องลงทะเบียนแล้วเราก็ต้องเสียเงิน ดังนั้นเราจะทำยังไงเพื่อให้เราไม่เสียเงินนะคะ ครูแนะนำแบบนี้ ถ้าเอ่อในโทรศัพท์ของเรามันสามารถที่จะอัดวิดีโอหน้าจอได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ให้หนูใช้ตัววิธีนั้นแหละ ให้หนูใช้เอ่อการอัดวิดีโอหน้าจอ แล้วก็ซูมให้ครูดูทีละอัน ทีละแบบทีละห้อง ถ้าพูดอธิบายได้ด้วยจะยิ่งดีมากนะคะ ห้องนี้คือห้องเอ่อรับแขกนะคะ ห้องนี้คือห้องนอน ห้องนี้คือห้องนั่งเล่น ห้องนี้คือห้องน้ำนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดอธิบายครูนะคะ ไปให้ทั่ว เสร็จแล้ว เซฟเป็นไฟล์วิดีโอ จากนั้นนะคะ ส่งงานครูที่หน้าเพจ Facebook เนาะ ส่งงานครูที่หน้าเพจ Facebook ครูฟ้า เอ็ม ที พี ออนไลน์นะคะ ทำให้สวยก่อนเท่าที่จะทำได้นะคะ งานชิ้นนี้ครูให้เวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสาม วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามนะคะ หนูมีเวลาสองอาทิตย์ในการทำงานชิ้นนี้นะคะ ดังนั้นพยายามทำให้เต็มที่มีเวลาว่างก็ ค่อยนั่งทำ จริงๆแอปตัวนี้มันเหมือนกับเราเล่นเกม บางคนทำแค่ หนึ่งวันสองวันแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมครูใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครูก็เริ่มจะได้เป็นรูปเป็นร่างของบ้านแล้วนะคะ ดังนั้นครูฝากนะคะ งานชิ้นนี้ให้เราด้วยเนาะ ให้หนูออกแบบบ้านตามใจชอบ ถ้าเป็นไปได้ใส่รั้วให้ได้ ใส่สระว่ายน้ำ ใส่รถ ใส่อะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปได้หมดตามจินตนาการที่หนูต้องการนะคะ เสร็จแล้วให้หนูอัดวิดีโอ ถ้ามีคำบรรยายด้วยจะดีมากนะคะ ใครอัดวิดีโอครูเอ่อแล้วก็มีคำบรรยาย ผลงานแบบสวยงามนะคะ แบบ เอ่อมีองค์ประกอบ มีรั้ว มีสนามหญ้า มีห้องแต่ละห้องหลากหลายห้องนะคะอ่าอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ครูขอแบบนี้แล้วกัน ขอให้มีห้องหนึ่งเอ่ออย่างน้อยสี่ห้อง หนึ่งก็คือห้องนั่งเล่น สองห้องนอน สามห้องน้ำ สี่ห้องครัว ส่วนใครจะเพิ่มเติมจากนั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ใครจะเพิ่มเติมจากนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครมีสี่ห้องนี้ แล้วอัดวิดีโอด้วยนะคะ มีคำบรรยายหรือว่าสามารถที่จะพูดบรรยายเองก็ได้นะคะ เอาคะแนนไปเลยอ้อเดี๋ยวส่งทันเวลาวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสาม มีงานส่งครูทันเวลาตามข้อเอ่อข้อตกลงนี้ เอาไปเลย ยี่สิบ คะแนนเต็ม ส่วนใครไม่สะดวกที่จะอัดวิดีโอ ครูขาขอเป็นรูปภาพได้ไหม ได้นะคะ ขอเป็นแคปรูปแต่ละมุมแต่ละห้องแต่ละมุมห้องได้ไหม ได้นะคะ แต่ว่าคะแนนอาจจะไม่ได้ ยี่สิบ คะแนนเต็มเหมือนการอัดวิดีโอก็ได้นะคะ อาจจะแต่ จะไม่น้อยกว่า สิบแปด คะแนนแน่นอน ถ้าหนูมีองค์ประกอบครบ นะคะ ตามที่ครูบอกไว้ โอเคเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ฝากนะคะ ฝากงานแล้วก็ แอปพลิเคชันตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะ inbox นะคะ ใน ไลน์ ถามครูเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันในงานชิ้นต่อไปนะคะ หรือว่า คลิปหน้านะคะ ค่ะ วันนี้ แค่นี้นะ